สวัสดีครับผม อยู่กับผมเก่งอาลูกที่บ้านอีกคือเก่าครับสำหรับมื้อนี้ เดี๋ยวมื้อนี้สิพาลองมาปักเบ็ดเบิ่งครับ ปักเบ็ด นี่ครับ ปักเบ็ดตามตามทุ่งนานี่แหละครับนี่ครับน้ำขังน้อยๆไปสิครับโอ้ <laughs> ว่าน้อยกับบ่น้อยนะครับนี่ครับ น้ำขังประมาณนี้ครับ เพราะว่าเมื่อคืนนี่ฝนตกแห้งปลาเขาก็สิขึ้นมา มาวางไข่ครับนี่ ประมาณนี้ครับเดี๋ยวจะลองใส่เบิ่งเบ็ดประมาณ สิบกว่าหลังนี่ครับ เดี๋ยวจะลองใส่เบิ่งนี่แหละครับพื้นที่ พื้นที่หน้าที่มีน้ำขังน้อยๆไปสิครับ เดี๋ยวมาลุ้นนำกันครับว่าสิเห็นตัวบ่ครับ <laughs> ลองปักมั้งครับผม ลองมั้งครับผม เดี๋ยวขออนุญาตใส่เหยื่อกันครับ เบ็ดหลังเก่าคือเก่าบ่ทันได้เปลี่ยนหมากอยู่แต่เบิ่งว่าสิโศกสิมันปานใด รอลุ้นครับผม หลังแหลกมาแล้วครับนี่ ปักสิเลยเห็นบ่ครับนี่ทุ่งนาไปทีแล้วครับ ปักลงไป รอลุ้นกันครับ นี่ครับบรรยากาศ เดี๋ยวสิลง บนนี้อีกบงหนึ่งครับนี่ น้ำน้อยๆไปสิละ ปักลงไปเลย หมากเบ็ดกับเก่าแล้วครับโอ้ยเนาะ ผมมีเวลาได้เปลี่ยน ปึ๊บนี่ ใส่จมไปสิเลยครับ เรามารอลุ้นกันครับ เขาก็กำลัง กำลังขึ้นครับ โอเคครับผมเดี๋ยวใส่ไปเลยครับ นี่ก็มาเห็นอีกบ่องหนึ่งครับที่น่าสนใจครับนี่ครับ บริเวณที่ ไถแล้วบัดนี้ฝนมันมาครับ ฝนมามันก็สิมีน้ำไปสิครับนี่ เดี๋ยวเราสิปัก ปักอยู่บนนี้เลย ปักทิ้งไว้สัก สักหลังสักหลังหนึ่งครับแล้วก็บริเวณ มีมีหลายหม่องนี่ครับนี่ มีหลายหม่องอยู่ ปักบนแจ้งๆเลย ลุ้นนำกันครับผม บัดนี้ปักบัดนี้ก็เลยได้สูตรไผสูตรมันเลยครับ ปักบางคนก็ปักเหนือน้ำแบบนี้ครับบางคนก็จม คันจมเนี่ยมันสิเฮ็ดให้ปลากินลึกแล้วก็อยู่เลยครับ นี่ครับ โอ้ไม้ดีครับไม้สวย เดี๋ยวสิไปเอาไว้มุมนั่นอีกอันนึงครับ นี่มองมาหันว่าสิไปมุมผล <laughs> เปลี่ยนใจครับนี่มาเอาบ่องน้ำไหลเลยครับ นี่ครับมาบ่อนที่เขาขุด บ่อนที่เขาขุดเป่งน้ำออกจากหน้าครับนี่ครับ วันนี้ก็สิลงไปใส่ฟองผลไว้สักสองสามหลัง อุ้ยฟ้าฝนกลับมาแล้วครับ เฮ็ดหน้าบ่ทันครับปีนี้โอ้จังแม่น เดี๋ยวเอาไว้บนนี้อีกมุมหนึ่งครับ เป็นห่วงแต่หมากเบ็ดนี่แหละมันบ่มันบ่คมครับ ว่าหมากเบ็ดปีที่แล้ว นี่ครับ น้ำท่วมหน้ามันสิแหละครับ โอ้ยเสียดายเด้ เดี๋ยวเราสิใส่ไปนำมื้อนี้อีกจักหลังหนึ่ง จักสองหลังครับใส่น้ำขอบมันติดขอบขอบไปเลย นี่ครับ บริเวณนี้แหละ บัดนี้ก็มาลุ้นกันครับว่า สิหมานบ่ ปลาหน้าไปสิครับนี่น้ำเจ้าแช่ไปสิครับผม ใส่ได้ประมาณ สี่หลังห้าหลังแล้วครับเดี๋ยวขออนุญาตใส่ไปเลยครับเดี๋ยวจะอัปเดตให้เบิ่งเลยครับผม ครับผม นี่ก็ได้เวลา เฮาสิลงมายาม เบ็ดที่เฮาใส่ไว้ครับ เบิ่งว่าสิหมานบ่ครับหมานบ่หมานบ่ อย่าแต่เหยื่อนะเบิดนี่ นั่น มันยังอยู่ หลังแรก ผ่านไป โซนี่ใส่ติดติดกันครับ ใส่ติดติดกัน เดี๋ยวบ่ ออกอาการแล้วครับหลังนี้ครับ นี่ครับ เบิ่งครับ ปลาดุกนาปื๊ดตัวงามครับ ไม่ไข่เลยนี่ มันมันครับผมแต้มแรก ของค่ำคืนนี้ นี่ว่ะสุดยอดเลยครับ ไพ่บนาเสือว่ามันสิมีครับนี่ น้ำท่วมนี่ครับ ทุ่งนา โอเคครับผม ถือว่าประสบผลสำเร็จครับ แต้มแรก มาดูหลังนี้ครับผม ไม่ปลาคอครับ โอ้ย <laughs> ใจเลยครับ นี่ครับ สำแขน <laughs> มันๆครับนี่ครับไม้ปลาเขาสิครับนี่ครับ นี่ครับ ปลาเขาน้ำท่วมคันแท่หน้าสิครับอยู่มุมๆนี่ ไปสิคิดว่าสิมีครับ มันๆครับแต้มที่สองครับปลาคอ นี่ครับ ปักใหญ่เลย ย้ำไปเรื่อยๆครับตอนนี้ครับผม เอาแล้วครับผม เบื้องหลังนี่ครับ มันก็ขึ้นลงสิครับ จมน้ำเลยครับนี่ อยู่บ่เนาะ โอ้ย คือหักครับ ด้ามหักดินี่ ปลาบ่ดึง โอ้ตาย อู้ จบชีวิตเลย ด้ามหักครับ แต่ว่าตัวปลาบ่เห็น อืม เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ดูอีกหนึ่งหลังเป็นยังไงครับตอนนี้ โอ้ยเห็นตานะครับผมเห็นตาไหมครับตาแดงครับ นี่ครับ โอ้ยตัวหน่อยครับตัวนี้ครับ นี่ครับ ปลาดุกนาตัวหน่อย แต่กัดหมาให้เราครับ แต้มที่สามครับผม เดี๋ยวผมก็จะถ่ายแต่หลังสิถือให้เบิ้งได้ครับเพราะว่าใส่อยู่สิบ สิบสองหลังครับนี่ครับ มันมันครับผมเดี๋ยวเบิ้งไปเลยครับ อากาศกำลังดีเลยครับนี่ นี่ก็ดึกแล้วนะครับเขาก็สิยามกลับ ผมสิเก็บกลับเลยนะครับ นี่เนี่ย เนี่ยยังอยู่ เดี๋ยวสิเก็บกลับเลยครับ เพราะว่าดึกแล้ว ได้สามแต้มครับแต่ถ้าเบิ่งว่า เก็บแล้วสิ ช่วงเก็บ สิหมานบ่ อากาศดีครับนี่ มื้อนี้อู้ อู้แล้วนี่คือจมครับเบิ่งครับนี่ อยู่บ่เนาะอู้หลักถอนเลยครับนี่ นี่ครับเห็นบ่ครับนี่นี่ยาวไปนี่ครับ อิหยังกินโน่นี่ ว้าย หลุด โอ้ โอ้ยมาสาบครับ ถอนจน ดึงจนหลักถอนเลย โอ้ยเสียดายดินี่ ง้างเลยครับ สภาพนี้ก็ น่าจะเป็นปลาไหลแล้วครับนี่ โอ้ตะของง้างเลย นี่ครับเดี๋ยวแกะมือใหม่ อยู่แถวนี่แหละ ขนาดครึ่งชั่วโมงเลยครับนี่แค่ครึ่งชั่วโมง โอ้ยตายแล้ว เป็นยัง ไม่เป็นไรไม่เป็นไร รอบหน้าเอาใหม่ ครับผม สรุปยอดมื้อนี้ครับมีสามตัวครับนี่ ตัวคนใหญ่ตัวหนึ่ง ปลาดุกหน่อยสองโอ้ยนี่ ปลาดุกน้อยสองตัวครับแม่ไข่ตัวหนึ่งตัวจ้อยตัวหนึ่ง โอเคครับผม มื้อนี้ใส่เบ็ดสิบสองหลัง ก็ถือว่าหมานอยู่ครับ โอเคครับผม อยู่บ่ได้แล้วเจ้าถิ่นไล่แล้ว มันมันเก่าครับ